เห็นใบไม้ แห้งหล่นลาแล้งอยู่กราวเกลียว ฟ้า ไร้ดาวฉันหนาวใจเปล่าเปลี่ยว กองฟืนล้อมฟางสีเสียวซึมเศร้าเหมือนเราแท้เที่ยวรอรักใจเดียวเดียวดาย เรา รอ รอนานนักเกินจะหักใจหัก แท้ ลืม ลืมและเรื่องเราต้องนั่งใจหายรอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่คนใจร้ายหลอกให้หลงรอหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลง รอ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องครีมค่ะ
เสียงหนูสวยมากเลยค่ะ แล้วหนูก็ร้องเพลงนวลมากๆต้องใช้คำว่านวลเนาะฟังแล้วมันไม่สะดุดหูเลยเพราะมาก
อืม เพราะเพราะนี่แหละลูกคอหลายๆลูกต่อกันแต่เป็นเนื้อเดียว
ใช่
อืม
ร้องเพลงเป็นเหมือนเป็นเด็กจิตใจดี
อืม
ร้องเพลงสะอาด
อืม อืม
สะอาดมาก ได้ยินทุกคำชัดถ้อยชัดคำนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
แนวอื่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ลา
ๆเอาเลยลูก
ต้นเหตุของความเสียใจ
อืม
ก็คือความจริงที่สองเราไม่พูดกัน ไม่เคยจะมองตากัน ได้แต่คิดและทำอะไรไปตามต้องกา
อืม
ร โดยไม่สนใคร
อืม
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 ขอบคุณค่ะ
โอเคเลย
หนักแน่นดิ
พี่
หืม
พี่ไม่ต้องเอาหรอก
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปาทำไมพี่ของง่ายอย่างเงี้ย
เฮ้ยจะเป็นคนชัดเจน
เอางี้เลยเหรอเดี๋ยวนี้พี่เมธ
จริงพี่เมธพี่
พี่ไม่ต้องเอาหรอก
พี่ไม่ต้องเอาหรอก
เอ้า
ให้หนูกับพี่ปานอ่ะกัดกันต่อ
จริง ๆ พี่ได้ไปเยอะแล้ว พี่ต้องรู้จักพอ ไม่เป็นไรลูกน้องครีม
อืม
ก็เอาที่น้องครีมสบายใจนะคะ อยากอยู่กับใคร แล้วคิดว่าอยู่กับคนไหน จะรุ่งโรจน์ก็อยู่กับคนนั้น
อืมจริง
อืมเคปะซิม
โอเคอ่ะ เลือกเลยลูก
เอาเลยลูก
ค่ะก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไหมอะคิดก่อนไหมครับ น้องครีมคิดดีๆก่อนไหมลูกคิดก่อนไหมคะคิดก่อนนะ
เออ
หนูขอเลือก พี่ปานค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เลือกนะคะ ขอบคุณนะคะหน้ากลมเหมือนกันเลยอ่ะ
เออ
จริง
เด็กเดียวกัน
ครีมหน้าเรากลมเหมือนกัน เราจะต้องคุยกันเข้าใจใช่ไหมคะไปเราคุยกันภาษากลมๆนะคะ
ใส่เอี้ยมมาเลย